เปิดเส้นทางรักปอย ตรีชฎาและก็หนุ่มโอ๊คค่ะงานนี้ฝั่งของบ้านอาจ้อบอกว่าทั้งคู่เหมือนเป็นพรหมลิขิตกันหรือเปล่าเพราะว่าได้มาพบกันที่หน้าองค์พระพิฆเนศแบบไม่ได้นัดหมายเลยค่ะกลายเป็นกระแสฮือฮาก่อนหน้านี้ค่ะเมื่อดาราสาวสวยอย่างปอย ตรีชฎาโพสต์ภาพเซลฟี่คู่หนุ่มหล่อยิ้มหวานเป็นการเปิดตัวโอ๊คภัควาหงหยกค่ะทายาทบ้านอาจ้อนั่นเองร้านอาหารชื่อดังของจังหวัดภูเก็ตลงบนโซเชียลค่ะทำเอาแฟนๆและเพื่อนๆเนี่ยแห่เข้ามาคอมเมนต์แซวกันแบบรัวๆเลยจนล่าสุดวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมานี้เองค่ะทางเพจบ้านอาจ้อซึ่งเป็นเพจร้านอาหารชื่อดังของครอบครัวฝ่ายชายที่ทำธุรกิจร้านอาหารคาเฟ่พิพิธภัณฑ์และช่วยเหลือเด็กภูเก็ตที่ด้อยโอกาสค่ะออกมาเล่าถึงเส้นทางความรักของสาวปอยและหนุ่มโอ๊คค่ะบอกเลยว่าเหมือนพรหมลิขิตชัดๆเลยค่ะโดยเผยว่าจี้อยากเล่าตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหมสองคนนี้เจอกันครั้งแรกที่หน้าองค์พระพิฆเนศแบบไม่ได้นัดหมาย แฮชแท็กเซอร์ไพรส์ แฮชแท็กเหลือเชื่อโอ๊คบอกจี้ว่าขออย่างเดียวเลยขอแค่ความรักที่ดีจากท่านตอนแรกเนี่ยจี้นึกว่าล้อเล่นเลือกที่จะโสดมาขนาดนี้ใครจะไปนึกว่ามันพูดจริงแล้วสองคนนี้ก็ได้เจอกันค่ะ แฮชแท็กขนลุก แฮชแท็กแม่เจ้า แฮชแท็กตะลึงค่ะ แฮชแท็กเฮ้ย แฮชแท็กพรหมลิขิตค่ะวันนี้เนี่ยเขาพากันมาขอบคุณท่านจี้นี่นึกถึงประโยคในนิทานซินเดอเรลล่าที่เคยอ่านตอนเด็กๆเลย and the life happily ever after กรี๊ดจี้พิมพ์ไปเขินไปบ้านลุงหงหยกซึ่งหลังจากที่ทางเพจบ้านอาจ้อค่ะออกมาเล่าถึงเรื่องราวความรักของปอยและโอ๊คเนี่ยที่พบกันครั้งแรกหน้าองค์พระพิฆเนศนั้นก็มีประชาชนแห่เข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องของความรักค่ะรวมถึงมาแก้บนเยอะขึ้นเรื่อยๆแต่เรื่องที่พีคสุดกว่านั้นคือเวลาคนที่มาขอเรื่องความรักค่ะตอนมาขอเนี่ยมาคนเดียวแต่ว่าตอนมาแก้บนเนี่ยดันมาเป็นคู่ซะงั้นค่ะบอกเลยว่าครอบครัวของคุณโอ๊คหรือว่าครอบครัวของฝ่ายชายเนี่ยก็ต้อนรับแม่ปอยของเราอย่างดีเลยเป็นว่าที่สะใภ้ที่น่าอิจฉามากๆอีกหนึ่งคนในตอนนี้เลยค่ะ